กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นาทีเดือดหนุ่มกรรชัยด่ากลางไลฟ์คอมเมนต์แซะพ่อแม่น้องม่อน นาทีเดือดหนุ่มกรรชัยอ่านคอมเมนต์สดในไลฟ์ที่พูดคุยกับพ่อนนแม่นา กรณีน้องม่อนจมน้ำเสียชีวิต ทนายแก้วร่วมสวนหน้าหงาย วันที่ 17 พฤศจิกายน 66 ในรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัย เชิญ พ่อนนแม่นา และคุณป้าของน้องม่อนเด็ก 18 ไปเข้าค่ายกับทางวิทยาลัยและเกิดอุบัติเหตุจมน้ำดับ พร้อมทั้งมีเพื่อนร่วมชั้นอีก 2 คนมาร่วมพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยระหว่างไลฟ์มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ตำหนิพ่อแม่ของน้องม่อน ทำเอาหนุ่มกรรชัยเดือด โดยขณะที่กำลังพูดคุยกันในรายการได้มีคอมเมนต์ของชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า ทางโรงเรียนเขาก็รับผิดชอบ จะมาทำให้โรงเรียนเสียชื่อเหรอ ซึ่งคอมเมนต์นี้ชาวเน็ตคนอื่นๆเข้าไปรุมตำหนิเจ้าของเมนต์เรียกได้ว่าทัวร์ลงสนั่น ซึ่งก่อนจบเบรกหนุ่มกรรชัยเองก็ได้จัดการคอมเมนต์นี้อย่างดุเดือดเช่นกัน โดยก่อนจบเบรกหนุ่มกรรชัยได้ถามพ่อแม่และป้าว่าทางวิทยาลัยได้มีการรับผิดชอบอะไรหรือยัง ซึ่งทางครอบครัวน้องม่อนยืนยันว่าโรงเรียนยังไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น งานนี้หนุ่มกรรชัยพูดกลางไลฟ์เลยว่า มันมีคนคนหนึ่งส่งมาว่าโรงเรียนเขารับผิดชอบ จะมาทำให้โรงเรียนเขาเสียชื่อเหรอ คุณพ่อคุณแม่ เขาตอบแล้วคุณได้ยินนะฮะ บางครั้งเขามีข่าวสารให้คุณได้ดู คุณก็ดูบ้าง ไม่ใช่จะมาเม้นอะไรโดยที่ไม่มีข้อมูล หรือไม่รู้อะไรเลย ไม่มีข้อมูลอะไรเลย อยากจะเม้นเอามันเนี่ยนะ ผมว่ามันดูเลอะเทอะ เลอะเทอะจริงๆ แค่นี้เขาก็ใจสลาย ก็แย่มากพอแล้ว โรงเรียนก็ยังไม่รับผิดชอบอะไร คุณจะมาบอกว่าโรงเรียนเขารับผิดชอบแล้วอะไร ด้านทนายแก้วพูดต่อว่าน่าเกลียดครับ น่าเกลียดมาก ลองให้เป็นลูกตัวเองดูครับ เขาก็มาก็คือเขาเสียลูกเขาไป แล้วโรงเรียนมาเพิกเฉยแบบนี้ มาพูดจาหาเรื่องหาราว แล้วคนมาคอมเมนต์แบบนี้ ผมว่ากาฝากสังคมครับ หนุ่มกรรชัยก็บอกว่าผมก็มองแบบนั้นครับ ผมอ่านข่าวเรื่องนี้มา 2-3 วัน ยังไม่มีวันไหนที่ได้คำว่าโรงเรียนเขาได้รับผิดชอบอะไรเลยนะ ขอบคุณทีนิวค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ